โลเยสครับผม ForceCastGaming วันนี้นะครับ อยู่กับผมนาย Force ซี จี กับเกมที่มีชื่อว่ามาครับไอสัตว์ แดกอัดแบบเพชรดี นะฮะก็จะมาสอนวิธีการปรุงยา นะฮะก็ เริ่มต้นกันเลยดีกว่า นะ การที่จะ เออเรียกว่าเอ้ย <laughs> การที่จะปรุงยาได้เนี่ย นะครับ เราต้องมีอุปกรณ์หลักเลยครับคือแท่นปรุงยา ซึ่งการทำแท่นปรุงยาเนี่ย เออ วัสดุที่ใช้นะฮะ เออมันก็คือ เอออย่างงี้เอาโต๊ะคราฟมาแล้วกัน นะครับ วัสดุที่ต้องใช้คือแท่งบราส และหินเรียบถ้าจำไม่ผิด เออ นะครับ พึบพึบพึบ พึบ เอาผิด นะฮะ ผิดครับผิดผิดผิดเออ มันก็หินแตกกันเลย เออใช่หินแตก อ่ะก็จะได้ออกมา แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นนะ ประเด็นก็คือ เราเอาออกมาแล้วเนี่ย คุณสมบัติของมันคือสามารถปรุงได้ทีละสามขวดน้ำ แล้ว ขวดน้ำอย่างเงี้ยมันเป็นขวดน้ำธรรมดา ทำอะไรได้ สด หายไป ถ้าเป็นซิงเกิลก็จะหายไปแล้วนะฮะ อ่ะ ต่อมาเราต้องทำให้มันกลายเป็นน้ำยาที่มีผลสามารถ เอ่อ รับผลต่อไปของ เรียกว่าสามารถรับผลต่อไปของวัสดุแต่วัสดุได้โดยการใช้ Nether Wart นะฮะ Nether Wart หรือหูด Nether มีคุณสมบัติ เออเรียกว่า เออถ้าในเซิร์ฟโคโลเนี่ยจะเป็นที่ต้องการและราคาแพงครับเพราะว่า แต่ละคนก็อยากได้มาขาย ไม่ค่อยเอามาปรุงยากันหรอกเพราะว่าเขาจะปรุงยากันไม่ค่อยเป็นอ่ะ ขอสอนน้ำยาแรกก่อน นะครับ เออ น้ำยาขั้น basic สุดๆเลยดีกว่า basic สุดๆนะฮะ น้ำยา speed นั่นเองครับ นะ ก็เดี๋ยวขอเอาวัสดุอีกสักสองสามอัน เออ แล้วก็ อยู่ไหนกัน เออต้องหาใช่ไหม ไม่มีเหรอ กูพิมพ์อะไรผิดปะวะ Glowstone Dust อ่า ถามว่าเอามาทำอะไร ก็เอามาใช้ในการปรุงยาเช่นเดียวกันนะ เฮ้ย Glowstone Dust มันอยู่ไหนวะ อ๋อ เจอละ แล้วก็ดินปืนนะ โอเคฮะ ได้น้ำยาแห่งความคล่องแคล่ว ขอ เออ ขอสาธิตก่อน นะฮะ อ่ะ เอาออกมา นะ ถ้าเพิ่มหินแดง นะ ถ้าเพิ่มหินแดงเข้าไปจะเป็นไง นะ อ่ะ ตอนแรกเป็นยา speed สามนาที เป็นยา speed สามนาทีนะ พอเราปรุงออกมาเสร็จปุ๊บ เป็นยา speed แปดนาทีครับ สำหรับเลเวลแรก นะ อ่ะ เอาสามนาทีอันที่สอง คราวนี้ใส่เป็น glowstone dust ลงไปบ้าง พึบ ครับ งานนี้คือแบบนี้ถูกสร้างมาเพื่อจะเอามาสอน แค่นั้นนะฮะ พอผมสอนเสร็จผมก็จะลบ แบบนี้ไป เป็นยา speed สองครับ คือวิ่งเร็วขึ้นนั่นเอง แต่ประเด็นคือมันอยู่ได้แค่นาทีครึ่งนั่นเองครับ ก็เพิ่ม อ่ะ ก็อธิบายง่ายๆคือ อันนี้ลดความแรงแต่เพิ่มความนาน นี่ลดความนานแต่เพิ่มความแรงนะฮะ ทำงานตรงข้ามกันนั่นเอง ต่อมาดินปืน เอาพวกนี้มาด้วย ดินปืนนะ ไม่เพิ่มคุณสมบัติใดๆทั้งนั้น นอกจากเปลี่ยนคุณสมบัตินะ ดินปืนมีคุณสมบัติในการเปลี่ยนคุณสมบัติของยา potion สำหรับดื่มเนี่ยนะฮะ คุณสมบัติเปลี่ยน เออ เอาเช้าแล้วเหรอ มาดีแท้ อ่ะ ฮะ ออกมาเป็นยาปลาหรือ splash potion แทนที่จะเป็นยาดื่มหรือ potion เฉยๆนั่นเองครับ ก็คือใช้ครั้งเดียวทิ้ง ก็คือไม่ได้แก้วกลับคืนมานั่นเองอ่ะ ก็ อ่ะ อย่างแรกอ่ะ ก็จำไว้เลยอะ ทุกครั้งที่เราเนี่ย เอาไปทำเป็นยา potion แบบปลาเนี่ย ก็จะลดความแรงลงด้วย นะ ก็ลดความนาน เอ้ย ความแรงอะอยู่เท่าเดิม เอ้ย ลดดีกว่า เอ้ย ไม่ลด ไม่ลด แต่จะลดความนาน อะ อย่าง แปด นาทีที่ใส่ Redstone Dust ลงไปเนี่ย ก็กลายเป็น หก นาทีแทนนะฮะ เออ Glowstone Dust จาก หนึ่ง นาทีครึ่งเหลือ หนึ่ง นาที เจ็ด นาที แล้วก็ เออ ไม่ใส่อะไรเลย ก็จะลดลงไป สี่สิบห้า วินาทีนั่นเองครับ โอเคอะ แล้วก็ใส่มันเข้าไป โอเคอะ รู้ผลนะ ที่เหลือผมก็จะไม่สอนเรื่อง Glowstone และ Glowstone Dust อะไรพวกนี้ละ ยาต่อไปที่คนเขานิยมจะปรุงกันนะฮะ แบบไอ้พวกโง่ๆปรุงกันนั่นเอง แบบที่ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาปรุงแล้ว นะฮะ ก็เดี๋ยวขอหาวัสดุกัน เออ วัสดุมาเตรียมนั่นเองครับ มันอยู่ในอาหารวะนั่นเนี่ยว่าแล้ว นะฮะ วัสดุต่อไปที่คนโง่ๆจะเอามาปรุงกันโดยที่เขาไม่รู้เลยนะฮะว่ามันออกมาเป็นอะไร ก็ ก็แค่รู้ว่ามันเอามาปรุงได้ แต่ไม่รู้ว่าเวลาปรุงมาเป็นปรุงอะไร นะ ขั้นแรกใส่ Nether Wart ให้มันกลายเป็นน้ำยา เรียกว่าน้ำยาอะไรวะ ลืมชื่ออังกฤษ เนี่ย ถ้าผมปรับเป็นอังกฤษนะ เหตุผลที่ผมไม่ปรับ เพราะผมลงมอดมอดหนึ่งมา นะ อ๋อ หายแล้ว พอเปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดห้าจุดสอง โอเค โอเค ชอบ ชอบ ชอบเลยอย่างงี้ ผมชอบอังกฤษมากกว่า กลายเป็น Awake Potion นะ พอใส่ Ferment Spider Eye ลงไป หรือตาแมงมุมหมัก ตาแมงมุมดอง อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วจาก Awake Potion นะฮะ พอใส่ลงไปมันจะกลายเป็นน้ำยาที่โง่ที่สุดนะฮะ สำหรับคนโง่ที่จะปรุงได้ นั่นก็คือ น้ำยาที่มีชื่อว่า Weakness อะ คงไม่ได้เอามากินเองใช่ไหม อย่างมาก เออ ก็ใครที่ได้รับผลของ Weakness เข้าไป ก็จะอ่อนแอลงก็คือ ไม่ใช่ตีเบาลงครับ แต่ตายง่ายขึ้นนั่นเอง ฮะ แต่ว่ามันก็สำหรับปัจจุบันนี้มันก็ถูกเพิ่มประโยชน์เข้ามานะ ถูกเพิ่มประโยชน์เข้ามา โดยการ โอเค ใส่มันกลับเข้าไปก่อน gunpowder มา โอเค นะครับ แล้วดูว่ามันจะออกมาเป็นอะไร ผลที่ได้ออกมาคือกลายเป็นน้ำยาปลาฮะ ก็อย่างที่รู้กัน แต่ว่า แล้วเอามาทำอะไรน่ะเหรอ ฮะ คงจะรู้กันนะฮะว่าสำหรับเวอร์ชันใหม่มีซอมบี้วิลเลเจอร์ ไอสเกลเสือก นะ เดี๋ยวผมขอทำการ เออ เขาเรียกอะไรอะ เรียกว่า ทำพื้นที่สำหรับเสกซอมบี้ออกมาก่อนนะฮะ ผมจะเสกให้มันได้เป็นซอมบี้วิลเลเจอร์ นะ และสิ่งที่ต้องเตรียมมาด้วยนั่นก็คือ น้ำยาเพิ่มเลือดฮะ ไม่มี นะ น้ำยาเพิ่มเลือดเนี่ย ที่ใช้เพิ่มเลือดเราเนี่ย เอาไว้ใช้ลดเลือดของซอมบี้นะ มาเอามาให้หมดนะ เออ